คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดโครงการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 2564 Sci-Tech Symposium 2021 ภายใต้ยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัย และคณะวิทยาศาสตร์ ในการผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพอย่างโดดเด่น และพัฒนากำลังคนให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก และจัดการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ได้มาตรฐานสากล เพื่อเป็นกำลังในการพัฒนาประเทศ และเป็นที่ยอมรับในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงโดยมีศาสตราจารย์ดร.ศิริพร จึงสุทธิวงศ์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ เป็นประธานเปิดการประชุม รองศาสตราจารย์ดร.ศักดิ์ศรีสุภาสร รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการ การจัดโครงการดังกล่าวกำหนดจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสและเป็นเวทีให้แก่นักเรียน โครงการที่กระทรวงวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีนักศึกษา และคณาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้เพิ่มพูนความรู้ทักษะทางด้านวิชาการ ด้วยการฟังบรรยายพิเศษจากผู้ทรงคุณวุฒิ การแลกเปลี่ยนแนวความคิด และประสบการณ์ การจัดแสดงนิทรรศการผลงานทางด้านวิชาการ งานวิจัย และนวัตกรรมสู่สาธารณชน โดยสามารถนำไปประยุกต์ในการพัฒนางานพัฒนาตนให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นในอนาคต ช่วงแรกเป็นการบรรยายพิเศษในหัวข้อประเทศไทย 4.0 ถึงเวลาของคนที่เข้าใจพฤติกรรมของโมเลกุล สำหรับรูปแบบในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเสนอผลงานแบบ Oral Presentation คัดเลือกจากผลงานนักศึกษา และส่งรายชื่อนักศึกษาสาขาวิชาละ 2 คนจำนวน 5 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มคณิต กลุ่มคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ กลุ่มจุลชีววิทยา กลุ่มชีววิทยา กลุ่มวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม และชีวอนามัย และความปลอดภัย กลุ่มเคมี และเทคโนโลยียางพอลิเมอร์ และกลุ่มฟิสิกส์และฟิสิกส์อุตสาหกรรม และมีการนำเสนอผลงานแบบ poster presentation จำนวน 10 กลุ่มวิชา ได้แก่กลุ่มเคมี และเทคโนโลยียางและพอลิเมอร์ กลุ่มชีววิทยา กลุ่มจุลชีววิทยา กลุ่มฟิสิกส์ และกลุ่มคณิตศาสตร์และสถิติ กลุ่มวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม อาชีวอนามัย และความปลอดภัย กลุ่มเว็บแอปพลิเคชันและ programming และเทคโนโลยี มัลติมีเดีย เกม and แอนิเมชัน และ networking และนักเรียนโครงการวมว. มีนักศึกษาและนักเรียนส่งผลงานเข้าร่วมนำเสนอทั้งสิ้นจำนวน 107 ผลงาน แบบปากเปล่าจำนวน 18 ผลงาน และการนำเสนอผลงานแบบโปสเตอร์จำนวน 153 ผลงาน ณ ห้องประชุม SC 138 อาคารวิจัยคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ศาสตราจารย์ ดร.สิริพร จึงสุทธิวงศ์ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกล่าวว่า สำหรับการจัดโครงการประชุมวิชาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 2564 Sci-Tech Symposium 2021 ครั้งนี้ แสดงให้เห็นแล้วว่าการประชุมวิชาการเป็นส่วนสำคัญยิ่งในการพัฒนาด้านการเรียนการสอน เปิดโอกาสให้นักศึกษาระดับปริญญาตรี และนักเรียนโครงการที่กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้นำเสนอผลงานทางวิชาการ งานวิจัย และนวัตกรรม เป็นการเพิ่มพูนความรู้ทักษะทางวิชาการ นักศึกษาและคณาจารย์ ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวคิดและประสบการณ์ ซึ่งอาจจะนำไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนางาน ให้เป็นที่ยอมรับในระดับชาติ และระดับนานาชาติต่อไป